ในการคำนวณต้นทุนอาหารสิ่งสำคัญที่จะต้องใส่ก็คือค่ายิวนะครับ สวัสดีครับ ผมได้แชร์เมนูติ่มซำไปหลายตัวแล้วนะครับ วันนี้จะมาแชร์วิธีการทำแผ่นเกี๊ยวนะครับ ซึ่งเป็นแผ่นเกี๊ยวสดที่เราสามารถนำไปทำ gyoza ได้ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมาสอนวิธีการพับ gyoza ให้ดูด้วยนะครับ ไปดูขั้นตอนและวิธีทำพร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ เรามาผสมแป้งแผ่นเกี๊ยวกันนะครับ อันนี้จะเป็นแป้งขนมปังนะครับ เดี๋ยวเราร่อนแป้งก่อน จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนะครับ เป็นเกลือป่นนะ คลุกเคล้าให้เกลือเข้ากับแป้งให้ดีเลย จากนั้นนะครับ ใส่น้ำเย็นลงไป ค่อยๆใส่นะครับ หลังจากที่ส่วนผสมทุกอย่างนะครับ เข้ากันดีแล้วนะครับ ผมก็ใส่ น้ำมันพืชลงไปนะครับ จากนั้นเราก็นวดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันให้ดีเลย จนเนียนเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็นวดมาเนียนดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักแป้งไว้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้แป้งเราพักครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการรีดแป้งกัน ผมก็จะใช้แป้งนวลนะครับ แป้งนวลก็คือแป้งขนมปังที่เราผสมนั่นเองนะครับ แป้งนวลมาช่วยเพื่อไม่ให้ติดมือนะครับ แล้วก็ไม่ให้ติดโต๊ะนั่นเอง เราก็โรยแป้งนวลที่โต๊ะนะครับ ตัวนี้เราจะรีดให้บางเลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะรีดแป้งนะครับให้บาง ถ้าแป้งบางเวลาเรานำไปห่อแล้วเราไปนึ่งนะครับ มันก็จะอร่อยนะครับ แป้งไม่หนาจนเกินไป เวลาเรารีดแล้วถ้าเกิดติดโต๊ะนะครับ เราก็นำแป้งนวลนะครับ มาร่อนๆนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้แป้งเราติดโต๊ะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำพิมพ์ตัดกลมนะครับ ตัวนี้จะขนาด 8 เซนนะครับ เราก็นำมาคลุกกับแป้งนวลนะครับ แล้วก็ตัดแผ่นเกี๊ยวนะครับ สำหรับแป้งเศษนะครับ อันนี้ห้ามทิ้งนะฮะ เดี๋ยวเราจะนำมานวดอีกรอบนึงนะครับ แล้วเราก็จะมารีดอีกรอบนึงจนกว่าจะได้แผ่นจนเกือบหมดนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นแป้งเกี๊ยวที่เราขึ้นรูปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำแป้งเกี๊ยวอันนี้นะครับแผ่นเกี๊ยวเนี้ยไปพับเป็นเกี๊ยวซ่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการพับเกี๊ยวซ่ากันนะครับอันนี้ผมเตรียมไส้ไว้ละส่วนผสมของไส้ก็ไปดูได้ที่คลิปเกี๊ยวซ่านะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นแป้งที่เรารีดมาก็บางประมาณนี้เลยทีเดียวนะ เราก็ตักไส้มานะครับวางตรงกลางแบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็นำไข่ขาว มาแตะอย่างนี้นะครับ เราแตะครึ่งเดียวนะ จากนั้นนะครับเราก็ทำการพับโดยเราจับที่ตรงกลางก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทบอย่างนี้ เนื่องจากมันเป็นแป้งสดนะครับมันจะมีความนิ่มพอสมควรเลยล่ะนะครับ แล้วเราก็มาพลิกมาจับด้านนี้ต่อ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาจัดรูปทรงให้ได้เป็น gyoza แบบนี้ นี่เราก็จะได้เป็นรูป gyoza แบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาทอดเกี๊ยวกันนะครับก็เราจะใช้วิธีการทอดน้ำนะเกี๊ยวของเราอันนี้เดี๋ยวเราเรียงเกี๊ยวเข้าไปก่อนนะครับ หลังจากเรียงเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำเข้าไปเลย นะครับปิดฝานะครับแล้วก็รอจนกว่าน้ำจะแห้งนะครับ ตอนนี้นะครับเกี๊ยวเราก็นึ่งมาสุกแล้วนะครับ กลิ่นหอมเลยทีเดียวผมใส่น้ำมันนิดนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมราดแป้งทอดกรอบนิดนึงนะครับเพิ่มความกรอบให้กับตัวเกี๊ยวของเราหน่อยนะครับ เราก็จะทอดให้มันกรอบเลยนะครับ ตัวนี้จะสังเกตว่าในส่วนของตัวเกี๊ยวของเราเนี่ยเนื้อมันจะค่อนข้างหนาขึ้นมานิดนึงเนื่องจากมันเป็นแป้งสดนะครับความอร่อยมันจะต่างจากแป้งที่สำเร็จมาคือมันจะมีความนุ่มมากกว่านั่นเองนะเดี๋ยวเราจะทอดให้ข้างล่างกรอบเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับเราก็ทำการคว่ำ โอ้สวยงาม
โอ้ สวยงาม
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแผ่นเกี๊ยวโฮมเมดของเรานะครับ เทคนิคนิดนึงนะครับ เวลาที่เราทำแผ่นเกี๊ยวเองเนี่ยแนะนำว่าพยายามรีดให้บางนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรานำมาปรุงสุกนะครับ ความหนาเขาจะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ สิ่งที่เราได้จากการทำแผ่นเกี๊ยวเองคือความอร่อย แน่นอนอร่อยกว่าแป้งสำเร็จเยอะเลยนะครับ แต่ว่าต้นทุนเนี่ยอาจจะไม่ต่ำเท่าที่เราต้องการ หรือเราอาจจะทำเมนูนี้ที่ต้นทุนที่ไม่ต่ำมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมไปคำนวณต้นทุนให้ดูนะครับว่าแผ่นเกี๊ยวที่เราทำเนี่ยต้นทุนเนี่ยเท่าไหร่ยังไงนะครับ แต่สำหรับคนที่จะทำแผ่นเกี๊ยวโฮมเมดทำไว้ขายเองนะครับ เราเน้นเรื่องของความอร่อยก็โอเค จะชิมเกี๊ยวดิบก็ใช้ที่นะครับ งั้นเดี๋ยวผมชิม gyoza ที่ปั้นให้ดูเลยแล้วกันนะครับโอ้ เดี๋ยวใส่โชยุนิดนึงนะครับ
Oh my god!
แผ่นเกี๊ยวนี้อร่อยมาก นุ่มมากๆนะครับ แล้วก็มีความหอมแป้งสด ไปดูต้นทุนกันเลยดีกว่านะครับ ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวคำนวณให้ดู 2 แบบเหมือนเดิม แบบสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านกับแบบพ่อค้าแม่ค้านะครับ มาดูแบบแรกสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก่อนนะครับ วัตถุดิบที่ใช้จะมีแป้งขนมปังนะครับ ใช้ 3 ขีด 8 บาท 13 สตางค์ มีเกลือครึ่งช้อนชา น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำสะอาดนะครับ ประมาณ 2 ขีดนะครับ รวมค่าใช้จ่ายสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่จะทำแผ่นเกี๊ยวนะครับ สูตรนี้ทำได้ประมาณ 127 ชิ้นนะครับ อยู่ที่ 9 บาทกว่าๆนะครับ ต่อไปมาดูการคำนวณต้นทุนของพ่อค้าแม่ค้าบ้างนะครับ ในการคำนวณต้นทุนอาหารสิ่งสำคัญที่จะต้องใส่ก็คือค่ายิวนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ จะมีค่าแรงผมเผื่อเวลาไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็จะมีอื่นๆอีก 20% นะครับ อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊ส ค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น 20% ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมด สูตรนี้ทำได้ทั้งหมด 127 ชิ้น ต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ประมาณ 50 สตางค์นะครับ ผมทำน้ำหนักต่อชิ้นอยู่ที่ 5 กรัมนะครับ ซึ่งเราสามารถรีดให้บางได้มากกว่านี้นะครับ ซึ่งน้ำหนักที่ลดลงจะทำให้ปริมาณจำนวนชิ้นเพิ่มขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าอย่างที่ผมอธิบายไปในคลิปนะครับ ถ้าเป็นโฮมเมดแน่นอนต้นทุนสูงกว่าอยู่แล้ว เนื่องจากเราใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานนะครับ ซึ่งต่างจากแผ่นเกี๊ยวสำเร็จที่ผลิตจากโรงงาน ใช้เครื่องจักรทันสมัยในการผลิตทำให้ปริมาณต่อ 1 นาทีเนี่ยทำได้เป็นจำนวนมากต้นทุนก็ถูกลงนะครับ ถ้าเน้นในเรื่องของรสชาติความอร่อยความนุ่มความหอมของแป้งสด แนะนำว่าใช้สูตรนี้ทำเองจะอร่อยกว่า ลองนำกลับไปทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ